ทีมง,งานโชว์คารบอยพบผู้บรรยายดวนผู้ต่อไปใส่นวมรอครับเพชรมาดากับเพชรเสียงงามใส่รนวมไปนั่งรอโชว์คารบอยพบผู้บรรยายครับโค้ดที่3ครับปีเตอร์เล็กลูกหน้องเอี่ยวกับก้าวเกงไกลลูกหน้องโป่งครับ ไม่ต้องฟังท่าเพลงไม่ต้องดูโชว์แล้วเอาไม่มีโชว์ครับแค่เดียวครับอันมาสู้รับได้ได้สตเตอร์เล็กนึ่งก้าเพียงไกลครับเอาแล้ววางหัวตัวเท่าเราวางน้อเดียวกับล้อปูนเอาแล้วเอาเอาตะลุยนเลยไม่ต้องเอายลุยลุยลุัะไร

มีเมามีเมาเยาเยาะเ้าเอาเอ้าเอ้าเอ้ามีเมามีเมาเอาไม่ไปไลไม่ไปไลเอาโอ้ยเอาไม่เอาไม่เอาแล้วครับเก้าเกียงไก่ไม่เอาครับปีเตอร์เล็กชนะนกยกหนึ่งครับปีเตอร์เล็กชนะนกยกหนึ่งครับโอ้ยเาะแบิดงมืองกันแล้วเนี่ยเขื่ดนดีเข้าไ่ชู้อ แคน้าเดือดงงๆเลยอะผิดตัวเล้กมามานี่ตัวานี่มานี่มานี่มานี่ิกับข้าาปังต็นตัวครับิดุัิเดี๋ยวบริคกัน้วปังต็นตัวนะพะไปแล้ว